สวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้เรามาต้อนรับนะคะ ในส่วนของตัวเทรลเลอร์อีกแล้วค่ะ ลงกันมาอีกแล้วนะคะ อย่างต่อเนื่องเลยเมื่อวานลงมารอบหนึ่งวันนี้ลงอีกรอบหนึ่งเข้ามา แปด คันจุกๆเลย แล้วบอกเลยว่าแต่ละคันตัวแลๆตัวเด็ดๆทั้งนั้นค่ะ เดี๋ยวจะมีรถอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราติดตามชมกันเลย เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เพชรยนต์รถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ วันนี้อยู่กับเซลล์หนูเล็กนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะมีเทรลเลอร์เข้ามาอีกแล้ว แล้วแต่ละคันมีแต่ตัวเด็ดๆ ตัวแรงๆที่ลูกค้ากำลังรอกันอยู่มากๆเลยนะคะ ก่อนชมคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามให้หนูเล็กด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และที่สำคัญเลยหากลูกค้าเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้ว ชอบรถคันไหนชอบรุ่นไหนแคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แล้วโทรติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ แจ้งดูคลิปหนูเล็กมาค่ะ เดี๋ยวหนูเล็กดูแลทุกๆท่านเลยค่ะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวหนูเล็กพาชมคันแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไล่ตั้งแต่คันใหญ่สุดเลยนะคันนี้ Toyota Fortuner นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสภาพรถที่เข้าใหม่ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพแต่อย่างใดลงเทรลเลอร์มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้เป็นสีขาวไปนะคะ ขอดูสเปคนิดหนึ่งอ่ะคันนี้ สองจุดสี่ วี ขับ สอง ปี สองพัน เท่าไหร่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ราคาดีมากนะคะ เสนอขายแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันนิดนึง ก็ต้องเรียนแจ้งตามตรงว่ารถเพิ่งเข้าอาจจะมีพวกคราบดินคราบฝุ่น แต่ให้ลูกค้าเห็นสภาพตัวรถเลยค่ะว่าเนี่ยโครงสร้างเดิมไม่มีย้อมแมวมาแน่นอนนะคะ ภายในยังสวยงามสะอาดกริบอยู่เลย เดี๋ยวเราทำความสะอาดสปาให้รับประกันสวยงามแน่นอน เจ็ดที่นั่งคันนี้นะ Fortuner เป็นรถที่หลายๆ คนใฝ่ฝันอยากได้ แล้วยิ่งช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่นะพี่ๆคะบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ขายดี อันดับต้นๆเลยของเพชรยนต์นะคะผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน สำหรับการจัดฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยค่ะพี่ๆขาแล้วได้สีขาวสวยๆแบบนี้ไปด้วยนะคะคันแรกคันนี้ผ่านไป <coughs> ขออภัยค่ะ ถัดมานะคะเจ็บคอ ฝุ่นเข้านะคันที่สองมา คันนี้สำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross โอ้โห ตัวนี้ได้ Premium Safety นะคะ ต้องขออภัยนะ หนูต้องดูโพย เพราะว่ารถเพิ่งเข้า Premium Safety คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สีเทานะคะ สีเทาเข้มสวยมากนะคะ ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาแล้วเรียบร้อย ใครหาสีนี้อยู่ต้องรีบจัดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัว ขอดูนิดนึง เลขไมล์ ห หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล ไมล์น้อยมากนะคะ เราได้สีนี้ไปด้วยค่ะ ตัวรถเดี๋ยวให้ดูรอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็พวกโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างเดิมนะ โครงสร้างหลักนี้ไม่ไม่มีเสียหายเลยนะคะ สภาพนี่คือมาสวยๆ เป็นตัวฉลองครบ หกสิบ ปีด้วย ประตูท้ายไฟฟ้านะ เดี๋ยวขอเปิดประตูให้ดูนิดนึง อ่า นี่สวยงามน่าใช้นะ ด้านหลังช่องเก็บของกว้างใหญ่ แล้วจริงๆสะอาดสะอ้านนะ รถยังไม่ได้ล้างเลยค่ะ ด้านหลังสะอาดมาก ภายในสะอาดหลังคาเป็นสีกำมะหยี่ไม่มีรอยยันเจิมเลยค่ะ ดูจากด้านหลังเนี่ยความกว้างของเขานี่คือบอกเลยว่ามาเต็มๆ เหมาะมากที่จะเป็นรถครอบครัวนะคะ ห้าที่นั่ง นั่งได้ห้าท่านด้านหลังเก็บของได้จุๆเลย เดี๋ยวไปดูด้านในนิดนึง อ่า ภายในเห็นไหมสะอาดสะอ้านมาก หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวแอร์ได้ดูโอแอร์ฐานเกียร์สะอาดสวยใหม่ พวงมาลัยอาจจะมีเล็กน้อยนะคะ ตามการใช้งานนิดเดียวเองนะเนี่ย เลขไมล์ ตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน กิโลถ้วนเลยนะคะ คือคันนี้ได้ไมล์น้อย ได้สีสวย ได้ราคาไปที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ประมาณนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสอง เท่านั้นนะพี่ๆขา ถัดมาค่ะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้คนตามหาหนักมากกรี๊ดมาก เพราะว่ามันเป็นรถที่น่ารักนะ แต่เพชรยนต์ไม่ได้ค่อยเอาเข้ามานะคะ เพราะว่าส่วนมากเราก็ต้องยอมรับว่าเราจะเน้นเป็นแบรนด์หลักซะมากกว่าสำหรับ Suzuki Swift คันนี้เนี่ยได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลค่ะ ได้สีบรอนซ์เงินนะคะ แต่สีบรอนซ์เงินเนี่ยพอมันมาอยู่ใน Suzuki Swift แล้วมันมันน่ารักนะ มันไม่ได้ดูเชย ไม่ได้ดูแก่ ดูสีแบบว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ เด็กผู้ใหญ่นะคะ วัยทำงานใช้ได้หมดเลยทุกเพศทุกวัยเลย คันนี้ราคาเสนอขายที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดูสิรูปทรงเขาตะมูตะมีน่ารักสุดๆเลย ข้างในค่ะได้เป็นเบาะผ้านะคะตัว จี แอล พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็วิทยุเนี่ยเดิมโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้งานดี Suzuki Swift เป็นรถ Eco Car ที่ใช้งานดีมากนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหา เล็กบอกเลยว่ารถคันแรกของเล็กเนี่ยคือ Suzuki Swift นะที่ใช้งานแล้วใช้งานยาว ขนาดเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ค่อยรู้เรื่องรถนะ ไม่มีปัญหาซ่อมจุกจิกกวนใจเลย แล้วดูดิเขาแต่งมาให้สเกิร์ตด้านหลังนะคะ มีท่อคู่แบบนี้มาให้ด้วย โคตรเท่เลย ใครสนใจคันนี้นะ ผ่อนเพียง หกพัน เท่านั้นเอง จัดเต็มได้สำหรับลูกค้ามีเครดิตนะคะ รายได้เนี่ยขอแค่สัก หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ขึ้นไปเช่าซื้อคนเดียวจบได้เลยค่ะ ตัวรถสวยจริงๆนะคะ ถัดมา โอ้โห คันนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกแล้วนะคะสำหรับเจ้า Toyota Altis คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง โอ้โห ปีใหม่จัดๆเลย ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มากันในราคา ห้าแแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงนี่คือล้านต้นๆนะคะล้านนิดๆนะ อันนี้ได้มานะคะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย สีขาวสียอดนิยมอยู่แล้วไฮบริดพรีเมียมสีขาวเป็นสีที่ใครก็ตามหากันนะคะ ตัวรถโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมค่ะ เดี๋ยวเราดูภายในกันนะ อ่ะสำหรับภายในเบาะหนังสีดำ bucket seat จริงๆแล้วตัวเบาะสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ปีกเบาะไม่มีล้มชำรุดเลย แต่เดี๋ยวเราต้องสปาให้อีกรอบเป็นเบาะปรับไฟฟ้า เนี่ยสิ่งที่ Toyota Altis จะเจอตลอดเจอประจำไม่ว่าจะเลขไมล์เท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็คือพวงมาลัยนะคะหนูเล็กย้ำทุกคลิปเสมอว่าพวงมาลัยพวกลูกค้าอย่าซีเรียสนะ เพราะว่าลักษณะพวงมาลัยดูสิมันบางนะคะ เพราะฉะนั้นมันชำรุดได้ตามการใช้งานแต่เราปรับสภาพให้ไม่ปล่อยไปแบบนี้แน่นอนค่ะ ปรับสภาพให้แบบพร้อมใช้งานแล้วใช้ไปอีกยาวแน่นอนนะคะ multifunction สองฝั่งแบบนี้ค่ะ มีระบบตัว cruise control ให้นะคะ ในส่วนของหน้าจอได้ touch screen พร้อมกล้องมองหลัง แอร์ออโต้ได้อยู่แล้วค่ะ ระบบ อี วี Mode Drive Mode นะคะ แล้วก็มีตัวชาร์จแบตไร้สายค่ะ Wireless Charger มีมาให้นะคะเบรกโฮเบรกไฟฟ้ามีมาให้ครบๆเลยค่ะคันนี้ ราคาเสนอขาย ห้าแสนเจ็ดพัน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ หนูขอ หนึ่งหมื่น กลมๆแล้วกัน ง่ายๆดี หนึ่งหมื่น นะคะ รายได้ สองหมื่น ซื้อคนเดียวจบเลยนะ ได้อัลติสสภาพสวยงามแบบนี้ไปใช้นะคะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยทีเดียวค่ะ ถัดมา คันนี้ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport คันนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ มากันที่เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลนะคะ สำหรับคันนี้ราคาเสนอขายน่ารักมาก ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนห้าหมื่น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขออภัย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถรอบคันโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปเลย รอยบุบลักยิ้มก็ไม่ค่อยเห็นมีเลยนะ คันนี้สวยงามมากค่ะ ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะ รอบคันนะคะ สวยงามสำหรับภายในคันนี้คุมโทนดำเลยค่ะ เบาะหนัง เบาะหนังเหมือนตัว Toyota Altis เลย ทรง bucket seat นะพวงมาลัย multifunction ค่ะ แต่คันนี้พวงมาลัยไม่มีถลอกปอกเปิกนะ ไม่มีล็อกล่อนนะคะ เลขไมล์หนึ่งแสนโล แล้วก็หน้าจอได้ touch screen มาไม่มีริ้วรอยค่ะ กล้องมองหลังมีให้ แอร์ออโต้มีให้ค่ะ ตัวเกียร์นะคะ ก็ออโต้แบบถุงแบบนี้ ใช้งานง่ายๆค่ะ ตัว body size ขนาดพอเหมาะกำลังดีค่ะ เป็นทรง crossover ด้านหลังเบาะนั่งขนาดกำลังดีเลย มีหัวหมอนให้ สาม ตำแหน่ง มีที่พักแขนมาให้ มีที่ใส่แก้วน้ำให้แล้วก็มีตัวแอร์นะคะที่แยกมาให้แบบนี้ด้วย ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานดีจริงๆนะคะ body ก็ขนาดกำลังพอเหมาะเนาะคันนี้ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณคล้ายๆ Altis เลย หมื่น ขอกลมๆนะคะรายได้ สองหมื่น เช่าซื้อคนเดียวจบ อันนี้หนูเล็กต้องจริงใจขนาดไหน เพชรยนต์ต้องมั่นใจขนาดไหนถึงกล้าเปิดรถที่เข้าใหม่ให้ลูกค้าชมขนาดนี้นะคะ บางที่เนี่ยรถเข้าใหม่ไม่กล้าให้ดูเลยนะ เอาไปเก็บแอบเลยนะ เพราะว่าต้องปรับสภาพให้เสร็จก่อน แต่เพชรยนต์ไม่ต้องเลย เพราะว่าแต่ละคันเรารับเข้ามาสวยๆทุกคัน ปรับสภาพนิดเดียวพร้อมใช้งานแน่นอน มาคันนี้ ตัวนี้จะเป็นเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตร ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมเลขไมล์ หกหมื่น กิโลนะคะ หกหมื่น กว่านะคะสำหรับตัวเลขไมล์ราคาเสนอขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ป้ายแดง เจ็ดแสน กว่าบาทนะคะ ตอนนี้หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วตัวรถเนี่ยได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถปลดระวางหน่วยงานเข้าศูนย์ตรงทุกรอบไมล์เช็คประวัติศูนย์ได้เลย แล้วเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเครื่องอึดถึกทน โตโยต้าจริงๆอ่ะอึดถึกทนทุกทุกตัวรุ่นเลย แต่ Vios นะคะ หนูเรียกว่าเป็นรถที่ใช้ดีระดับหนึ่ง เครื่อง พันห้าร้อย อัตราแรงม้าดีค่ะ แล้วเวลายิ่งใช้ในเมืองนะ โอ้โห มุดเก่งมากเลย คันนี้นะคะ ไฟด้านหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาค่ะ นี่เมื่อกี้เขาเปิดเช็ครถนะ เขาเลยไม่ได้ปิดนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกมีให้ครบแล้วนะคะ รอบๆคัน สวยงามพร้อมใช้ เดี๋ยวดูภายในค่ะ คุมโทนดำ ตัดแถบลาย pink gold นะคะ สะอาดสะอ้านนะ คันนี้นะคะ หน้าจอจากก็จากโตโยต้ามีมาให้แล้ว กล้องถอยมีให้ แอร์ออโต้ได้มา เกียร์ออโต้ขั้นบันได พวงมาลัย multifunction เบาะหนัง หลังคา สีเบจค่ะ ไม่มีรอยยันเจิมเลยนะ สภาพกริบๆแบบนี้หนูเลยคิดว่า เฮ้ย น่าใช้งานนะคะ พี่ๆขาคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน จะผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน หกถึงเจ็ดพัน เนี่ยแหละนะ รายได้เนี่ย ถ้าเอาแบบจบๆเลยคนเดียวไม่ต้องยุ่งใครเลย หมื่นห้าพัน นะคะ ซื้อคนเดียวจบเลย Toyota หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ คันนี้ฝากไว้อีกคัน น่าสนใจมากๆ น่าเล่นมากๆ แล้วเราไม่ได้มีแค่นี้นะ ที่ร้านมีหลายคันนะคะ มากันที่คันสุดท้าย คันนี้ต้องเรียนแจ้งว่า ติดจองไปตั้งแต่รถยังไม่ถึงร้านเลยค่ะ คันนี้เขามีเจ้าของไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อคิวกันแบบว่าโอ้โหอุตลุดเลยนะ เป็นรถที่รู้ๆกัน Toyota Altis ใช้งานดีเยี่ยมเลย มันดีในเรื่องของสมรรถนะการใช้งานระบบช่วงล่างระบบความปลอดภัย อยากเล่าเรื่องให้ฟังมาก ขอแบบสั้นๆได้ไหมลูกค้าหนูเล็กเมื่อวันซืนโทรมาหาหนูเล็ก โทรมาขอบคุณว่าน้องหนูเล็กพี่ขอบคุณมากๆเลยที่หนูเล็กเลือก Toyota Altis คันนี้ให้พี่รุ่นนี้เลยนะเพราะอะไรลูกค้าบอกว่าลูกค้าขับรถไปกับครอบครัวสี่คนสี่ท่าน นั่งเต็มทุกตำแหน่งนะคะแล้วมีรถอะที่เขาหลับในฉลับเข้ามาอย่างเร็วและชนเขาประสานงาชนเลย ปรากฏว่าแอร์แบ็กเจ็ดใบทำงานหมดทุกใบ เขารอดมาทั้งครอบครัวแบบหวุดหวิดแต่อาจจะแบบมีเจ็บบ้างแหละ เจ็บเยอะเลยแหละ แต่ก็คือไม่ถึงกับขนาดเสียชีวิต เขาหายไปเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยู่โรงพยาบาลมาประมาณ หนึ่ง เดือนแล้ว เขาพอได้สติแล้วเขารู้สึกตัวได้แล้วเขารู้สึกนึกถึงหนูเล็กแล้วโทรเข้ามาหาหนูเล็กแล้วบอกเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยภูมิใจมากเลยอะแล้ว โตโยต้า Altis ก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ ระบบความปลอดภัยเลิศจริง ๆ นะคะ มาเดี๋ยวดูภายในนิดนึงนะคันนี้ หนึ่งจุดหก จี นะคะ เป็นรุ่นโฉม Minor Change นะ เป็นรุ่นที่ตัวเบาะข้างในยังเป็นสีเบจอยู่นะคะ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะปรับเลื่อนเอง เป็นรถที่ไม่ได้หวือหวาเลยในเรื่องของออปชัน แต่เป็นรถที่ให้ในเรื่องสมรรถนะการขับขี่และความปลอดภัยดีเลิศนะคะ เนี่ยพวงมาลัยได้multifunction คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนกิโลนะคะหนึ่งแสนสองหมื่นโล วิทยุเดิมโรงงานเนี่ยเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงในโทรศัพท์ได้ แต่ไม่มีกล้องถอยนะ แอร์อนาล็อกปรับได้ สี่ ระดับฐานเกียร์ได้ออโต้เป็นขั้นบันไดนะคะ คันนี้ ราคาหนูเล็กไม่ทราบจริงๆ เพราะว่าเขาปิดการขายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้รุ่นนี้อีก อยากได้ทั้งในเรื่องของระบบความปลอดภัยระบบการขับขี่นะคะ ออเดอร์รถเข้ามาได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากได้เป็นรุ่นโฉมใหม่กว่านี้ มีเต็มสต็อกเลยค่ะ เจ็ดสิบแปดสิบ คันเลยนะคะ ประมาณนี้เลยในการอัปเดตสต็อกรถวันนี้ค่ะ รถเทรลเลอร์ที่ลงเข้ามาใหม่นะคะ อยากได้รุ่นไหนชอบคันไหนถูกโฉลกคันไหนนะแคปหน้าจอ แล้วโทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลย บางทีเนี่ยเสียงหนูเล็ก dynamic อาจจะสูงเกินไป เพราะว่ามันอยู่ริมถนนนะหนูเล็กเลยไม่แน่ใจว่ามันดังเกินไปหรือเปล่าแต่ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยหนูเล็กต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ